โอเคครับทุกคนวันนี้ผมก็จะมา เล่นเกม FreeFire โดยผมจะสร้างห้อง แล้วให้ทุกทุกคนเข้ามาเล่นเองครับ อ่า ผมก็จะเป็นคนเล่นด้วย ผมจะสร้างห้องให้ทุกคนเข้ามาเล่นด้วยกับผมครับในช่อง Frank จี ที Gamer อ่า เดี๋ยวผมจะจัดการสร้างห้อง เดี๋ยวเดี๋ยวล็อกประตูไม่ได้ โอเค สร้างห้องให้ทุกคนเล่นนะครับ มาเล่นกับผมเนี่ยทุกคน ห้องของฟุกเก้าเก้าเก้ารหัสผ่านนี่ไม่ใส่เลย โหมด สี่ วี สี่ อืมเล่นโหมดอะไรวะ โหมด สี่ วี สี่ อ่าจำนวนผู้เล่น อืมทีม อืมโซโล่หรือว่าทีมกันดีว่า เอาคู่ดีกว่าอ่ะเล่นคู่ดีกว่า ส่วนโหมดเกม ส่วนรอบนี้ผมจะใช้ประมาณสิบสามรอบนะ เอาสุดๆไปเลย เงินเริ่มต้นนี่ผมจะใช้ประมาณ พันห้าร้อย เลือดเคลื่อนที่ ก็ปกติ จำกัดกระสุนไว้ แม้จำกัด เล่นแบบมีไอวอล แบบใช้ไม่จำกัดเลยอ่ะ บล็อกโปรแกรมจำลองไหมไม่บล็อกครับ ระดับสูงนี่ อืมห้อง ไม่ใช่รหัสผ่านนะครับ สร้างห้องเลย เดี๋ยวจะมีคนเข้ามาเองครับ เดี๋ยวจะมีคนเข้ามาเองครับทุกคน อ่า ทำไมยังไม่มีคนเข้ามาวะ อืม เฮ้ยมีแล้วมีแล้ว เฮ้ยมีแล้วคนหนึ่ง เฮ้ยมีแล้วสอง โอเคจัดไปเพื่อน ฮะ ไป จะมาวัดฝีมือกันเลย สร้างห้องหนึ่งให้ทุกคนมาเล่นด้วยเออเจ๋ง เจ๋งเลย
Apparently, I'm special enough to be the chosen one.
มา วะ มันช้าจังนะ โอ้ย โอ้ย หวังว่าคงไม่ใช่บอก เอ้าเฮ้ยคนไปไหนหมดวะ เฮ้ยโดนโดน
First blood.
โอ้โหโดนแล้ว ทำโซ่
I don't give up. That's not how you win a race.
เดี๋ยวจะจัดให้ดูนะครับ จะจัดขนาดไหนมา เฮ้ย ทำเลยทำจบเหรอ ทำจบเหรออืม อืม มา เฮียยิง
Double kill.
ปืนรูทใส่กูว่ะ โอ้โห เล่นแบบไม่มีศักดิ์ศรีลูกผู้ชายเลย
I don't give up.
เอาแบบ
That's not how you win a race.
รูทรูทใส่หัวแล้วก็จบแค่นั้นเหรอวะ เออใครจะจัดแบบนี้ผมจัดให้ เฮ้ย ชิบหายโดนนะกู อย่างโหดอ่ะ
First blood.
โอ้โห เจโซนิก เชี่ยโคตรเดือดอ่ะ
I don't give up. That's not how you win a race.
ก็แค่ออมมือให้น้อง เออทำเป็นดีใจ
First blood. Double kill.
เออมา มามามาไอ้หนู
I don't give up.
เจอซะ แล้ว
That's not how you win a race.
หนูเจอของจริงซะแล้ว อ๋อ เล่นโกงดีกว่าเอ้ยใช้ปืนเหี้ยอะไรนี่
First blood. Double kill.
มีบอทแล้วเนี่ย เศร้าใจแท้
I don't give up. That's not how you win a race.
First blood.
เอ้า เฮ้ย อือหือ
I don't give up.
หัว แคน
That's not how you win a race.
โอ้โห นี่มันหัวแคนกูอีกตอนนี้ ไม่ไหวเลย อีกละคนกู
First blood. Double kill.
สามศพโอ้โห เฮีย
I don't give up. That's not how you win a race.
แต่พี่ต้องโกรธเลยนะหนู เอาเรื่องพวกเองตายไม่ดีแน่ เฮ้ย
First blood.
โอ้ยแพ้ไป โอเคครับ โอเคครับสำหรับตานี้ผมก็มาเล่นให้ทุกคนดูเล่นๆเฉยๆนะครับไม่เอาจริงเอาจัง ก็จริงแหละแต่ก็ไม่ได้ลงแบบ ไม่กดดันเยอะ ก็เลยแพ้ๆไปแบบนี้แหละ อีกอย่างทีมของผมก็ ไม่สมบูรณ์ด้วย เหลือแค่ผมสู้คนเดียวครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ อย่าลืมกดติดตามครับ